ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทเลยก็พาเข้าป่าหาไข่จักจั่นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ต้นไข่จักจั่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหานำกันนะคะ นี่สภาพป่าโดนไฟไหม้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะหาตามพื้นนะคะ นี่เราเจอแล้ว นี่ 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 นี่หนึ่งไข่นะคะ นี่มันจะตกลงมาจากต้นไม้นะคะ ไข่จักจั่น นี่อีกหนึ่งนะคะ ต้นนี้ได้สองแล้วค่ะ นี่ ก็ นี่อีก ไข่ที่สาม อุ้ย อันนี้โดนเหยียบ สงสัยไทเลยเหยียบ นี่เราก็จะหาตามต้นไม้นะคะ นี่ไข่ที่สี่ นี่จ้า ต้นเดียวได้สี่แล้วนะคะ หาต่อ นู่น ลางๆ อยู่นู่น ใช่ไหม แม่นค่ะ แม่น นี่ ไข่ที่ห้า อันนี้ต้นไม้นะคะ ที่จริงไทเลยมีอยู่สองต้นเองนะคะ ห้าแล้ว อุ้ย นู่น นู่นอีก นี่ไข่ที่หกนะคะ นี่หก หกละ นี่ไข่ใหญ่ นี่ไข่ที่เจ็ด นี่ไข่หนึ่งค่ะ เจ็ดแล้ว โอ้ย เห็นไหม นี่ อันนี้ตกมาเฮิกแล้วเขาก็จะย่นดินนะคะ หาอีก หาต่อ เจ็ดแล้ว ต้นเดียวได้เจ็ดไข่แล้วค่ะ นี่ อันนี้ย่นดินใช่ไหม บ่แม่น เจ็ดแล้วจ้า โอ้ นี่ นี่อีก อันนี้เราเลยไปนะคะ แปด นี่ นี่ก็อีก เก้า เราบ่ได้เคลียร์แค่นะคะ เก้า เก้าไข่แล้วค่ะ อีก ข้างบนมีไหม เก้าแล้ว อยู่ใต้ใบไม้ของบ้านได้เคลียร์ค่ะ ได้เก้าแล้ว เก้าไข่แล้ว เออ นี่ นี่ นี่อีก นี่อีกค่ะ อุ้ย นี่ อุ้ย ใช่ไหม อุ้ย เขาตายแล้วค่ะ นี่ เก้า ได้เก้าไข่อยู่ อีก มีอีกไหม ต้นนี้ นี่เราก็จะหาตามใต้ต้นไม้นะคะ น่าจะหมดละ เดี๋ยวเราไปหาต้นไม้ค่ะ โอ้ นู่นๆ อีก นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีก ต้นนั้นได้เก้านะคะ นี่ไข่เล็กได้หนึ่งละ ต้นนี้ นู่นอีกสอง นี่ หนึ่ง สอง แต่ โอ้ย มันแตกแล้ว สองไข่ สามไข่ ได้สามเอง ต้นนี้ น่าจะได้สาม ต้นนี้ น่าจะเบิดละ ต้นนี้ได้สาม ต้นนั้นได้เก้า ได้ 12 แล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ เห็ดบด นี่ อ่อนๆ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ นี่เลยจ้า เห็ดบด เห็ดบด นี่ ได้อยู่หน่อยหนึ่ง แกงใส่หน่อไม้นะจ๊ะ อ่อนๆ กำลังแกงเลยค่ะ นี่